กันที่ปทุมธานีค่ะก็มีการเปิดศูนย์พักคอยเช่นเดียวกันนะคะเป็นชุมชนดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะเนื่องจากว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ได้สูงขึ้นแล้วก็มาพักคอยเพื่อรอเตียงนั่นเองค่ะ คุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมนะคะดูแลศูนย์พักคอยของเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอโคกสามขออภัยค่ะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งเปิดรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่รุนแรงหรือว่าสีเขียวนั่นเองค่ะอยู่ในระหว่างการรอเตียงและกลุ่มผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะก็ขยายวงกว้างและก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะดังนั้นนะคะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการดูแลรักษาผู้ติดโควิด สิบเก้า รวมทั้งป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่จึงตั้งศูนย์ดูแลโควิด สิบเก้า ค่ะไปกันที่ชุมชนแห่งนี้นะคะจำนวนสองร้อยขออภัยค่ะยี่สิบสองเตียงด้วยกันเพื่อที่จะลดการแพร่ระบาดในชุมชนนั่นเองค่ะ ส่วนที่จังหวัดชลบุรีค่ะนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและคณะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยในอำเภอศรีราชาสามแห่งประกอบไปด้วยศูนย์ประชุมนิคมปิ่นทองสองโรงยิมเทศบาลเมืองศรีราชาและอาคารบริการนักท่องเที่ยวและนักปั่นจักรยานค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำศูนย์พร้อมกับให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการทำงานค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็มั่นใจในศักยภาพในการบริหารจัดการของแต่ละศูนย์นะคะว่าสามารถรองรับผู้ป่วยได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนพร้อมกับระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยตามมาตรฐานของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยทั้งนี้นะคะก็ยังได้มอบนโยบายข้อเสนอแนะในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยค่ะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนค่ะ